ล่าสุดครม.หนูหนึ่งนะครับส่อแท้งนะครับมีว่าที่รัฐมนตรีส่อหรือโผครม.หนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่ามีกระแสข่าวเรื่องการปรับครม.กันอย่างต่อเนื่องนะครับเนื่องจากว่าก่อนหน้านี้เนี่ยบิ๊กเล็กเนี่ยณัฐพลนาคพาณิชย์เนี่ยที่เป็นว่าที่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์สื่อสื่อหนึ่งนะครับว่ามีประเทศที่สามกดดันให้เปิดด่านนะครับเกิดแรงต่อต้านจากบางฝ่ายนะครับเรียกร้องให้ทบทวนในตำแหน่งที่ดูแลด้านความมั่นคงแล้วก็ตำแหน่งอื่นๆด้วยนะครับนาทีนี้ต้องบอกว่ารัฐบาลหนูหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้ตั้งนะครับแต่ก็เริ่มมีกระแสไม่ค่อยดีหลังจากที่ว่าที่รัฐมนตรีตามโควต้าของพรรคการเมืองนะครับเสียงหยีก็เริ่มตามมานะครับยกตัวอย่างเช่นลูกชายของเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับนายสันติพร้อมพัฒน์ที่เคยมีกระแสข่าวว่าเมาแล้วขับนะครับหรือจะเป็นกระแสข่าวเรื่องเปิดบริษัทขายตึกให้กับประกันสังคม เจ็ดพัน ล้านจะมานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานก็ต้องบอกว่าหยีกันเป็นแถวนะครับแล้วก็อีกประเด็นในส่วนของโควต้ารัฐมนตรีคนนอกที่มาดูแลด้านเศรษฐกิจเนี่ยก็เคยเป็นอดีตผู้บริหารสถาบันการเงินขนาดใหญ่นะครับแต่ปัจจุบันเคยถูกร้อง ข้อกล่าวหาโดย ดี เอส ไอ เนี่ยเกี่ยวกับปลอมใบขนถ่านหินนำเข้าจากอินโดนะครับของบริษัทพลังงานแห่งหนึ่งนะครับก็ต้องบอกว่าอันนี้เป็นอีกข้อหนึ่งนะครับที่รัฐมนตรีคนนอกของครม.หนูหนึ่งเนี่ยเกิดกระแสแท้งเรียบร้อยนะครับก็ต้องรอติดตามครับว่าพรรคประชาชนจะอภิปรายไม่ไว้วางใจอย่างไร